พระองค์ท่านถามว่ามึงมาจากไหน
มาจากสุพรรณ
ใช่ มันบอกว่ามันมาจากสุพรรณบุรีข้อที่สามพระองค์ท่านถามว่ามึงฆ่าพ่อกูทำไม
มีคนจ้าง
ใช่เลยมันบอกว่ามีคนจ้างมันมาข้อที่สี่พระองค์ท่านก็เลยถามว่าใครเป็นคนจ้างมึงมา
หลวงอุเทน
มันบอกฉันหลวงอุเทนเป็นคนจ้างมันมาแต่พระองค์ท่านก็ไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจในคำพูดของมันเลยสั่งให้มันชี้ตัวมึงเชื่อไหมว่าคนนั่งกันเยอะแยะเนี่ย มันไม่ชี้หรอก มันชี้มาที่กูเนี่ย เพราะนิ้วมันนิ้วเดียวทำให้กูต้องมาเป็นขอทาน พัดพรากจากลูกจากเมียตกระกำลำบากแบบนี้กูเป็นขอทานทีแรกนะ กูขอเงินมาได้นะกูไม่เคยกินเลยกูเก็บ
กินไปเถอะทำงานเหนื่อยเนี่ย
ซื้อมีดไปเล่มหนึ่ง ถ้ากูเจอไอ้ยาวที่ไหนกูจะแล่มันเป็นชิ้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 นเลยไอ้คนชั่ว คนสารเลว
แม่ไอ้มีดทรยศ เมื่อเย็นยังปอกมะม่วงก็กูอยู่เลย แต่พอดึกมาจะล่อกันได้เองจะได้แต่เดี๋ยว
ถ้ากูเจอมันที่ไหนอีกทีกูสัญญาเลยว่ากูจะสับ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  สับไปเหลือชิ้นเดียวไอ้ชั่ว
โอ้ย
คนสารเลว
มีดตัวเมีย
มีดอะไรว่ามีดตัวเมีย
มีดอิโต้ จะไปแดกเลือดใครมาแล้วแดงเถือกเลยมึงเนี่ย
ถ้าผมเจอมันอีกที ผมจะฟันมาที่หัวแบกเลย ไอ้คนชั่วๆเร็วๆแบบนี้ผมไม่เอามันไว้แน่สารเลวจริงๆ
เน่ไอ้มีดมึงอะกูไม่กลัวแล้ว
มึงกลัวอะไร
กูกลัวบัตรทะยักเนี่ย แล้วสะดือกูใหญ่ด้วยเมื่อไหร่จะรอบก็ไม่รู้
เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวบาดทะยักกับเพราะมีดกูคม
อุ้ยมีดมึงไม่คมแล้ว
มึงรู้ได้ไงมีดกูไม่คม
มีดมึงไม่คม
ถ้ามีดกูไม่คมแล้วอะไรคม
มีนานุ่น
มีนามันจะคมยังไง
เอ้ามีนาคม มันมีเงี้ยมีนาพลพันธ์ มันมีแต่เดือนพฤษภาสุจิยนเท่านั้นแหละ
พฤศจิกายน
เรื่องราวผ่านตั้งหลายปีมึงจะจำหน้ามันได้
โอ้ยอย่าว่ามานั่งคุยกันอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เลยให้มันอยู่ไกลแค่ไหนกูก็จำมันได้
จริงป่ะเนี่ย
จริง
ไปถุนเลยฮะ
ไอ้คนชั่วๆเร็วๆแบบเนี้ย ผมไม่เอามันไว้แน่
เทนจำได้ ขัดหน้าให้ขาวอ่ะแล้วตอนนี้มึงปลอมทำไมเนี่ย
เคยอาบน้ำประมาณเดี๋ยวมันจำได้
บ้าเหรอ
ถ้าผมเจอมันที่ไหนอีกที ผมจะฆ่ามันให้ตาย ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วก็โดนถีบเป็นบางพื้นที่
เดี๋ยวก็กิ้งเป็นยอมยอม
360 องศา
เผลอแป๊บเดียวหน้าไปตกขาวซะแล้ว
เฮ้ย ตกขาวขึ้นที่หน้าที่ไหนแล้ว
ขึ้นที่ไหนอ่ะ โอ้ยตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังหนาวเลยอะไรตกนะพ่อ
หิโมะ
หิมะ โมะไหนเอ้า
ไอ้ยาว
ไอ้เหี้ยละไงจำกูได้แล้ว
อ้าว อีตอนไม่ปลอม
พาวนแม่มงงหลงไปไหน หลงไปแล้วหลง
ไวจริง ขามันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้น วิ่งไปไหนก็ได้ ชั่วจริงๆ เจอมันที่ไหนอีกทีนะเอาให้ตายเลย
โอ้ โอ้ยไอตูดทรยศ
มึงมานี่เลย
ไอ้ยี่อะไรเงี้ย
มึงกูจำมึงได้แล้ว มึงไงยาว
ใช่
มึงจะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ ก็มึงบอกกูเมื่อกี้มึงบอกมึงชื่อไอ้ยาวอ่ะ
สั้น
มึงจะสั้นยังไงกูถามมึงที่แรกมึงบอกมึงชื่อยาว
แล้วถ้าเกิดกูชื่อยาวอ่ะ
กูจะฆ่ายาว
ก็นี่แน่เพราะเหตุนี้แน่ถึงชื่อสั้นน่ะ
ตกลงมึงชื่อไอ้สั้นใช่ไหมไอ้ยาว
ใช่ครับ
อ้าว
ใช่แล้วคนละคนแล้ว
ไม่ใช่แน่นะ
หายหน้าหู